คุณผู้ชมคะขณะนี้มีรายงานว่าเรือน้ำมันของกลางนั้นถูกนำมาจอดเทียบท่าที่ท่าเรือตำรวจน้ำสงขลาแล้วนะคะเราจะตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกับคุณภัสราจิตคำค่ะ คุณภัสราคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาแล้วค่ะซึ่งเรือลำแรกก็เริ่มทยอยเข้ามาที่ท่าเทียบเรือแล้วนะคะอย่างที่เห็นค่ะนี่คือเรือกำไลเงินค่ะที่เป็นหนึ่งในสามเรือสามลำของเรือของกลางที่บรรทุกน้ำมันเถื่อนที่ เจ้าหน้าที่พยายามจะลากเข้าฝั่งมาในวันนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเวลาค่อนข้างที่จะล่าช้าออกไปค่ะเพราะว่า ในส่วนของ มีอุปสรรคทั้งในส่วนของเรื่องของคลื่นลมแล้วก็มีเรือบางลำนั้นที่เสียไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ค่ะตอนนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาคอยรับเรือค่ะแล้วก็นอกจากเรือของกลางแล้วก็มีเรือตรวจการของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลอยลำอยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ และหลังจากนี้ค่ะก็จะเป็นคิวของเรือ เจ พี ค่ะที่จะมาจอดเทียบท่าเช่นเดียวกันก่อนที่จะเป็นคิวของเรือดาวรุ่งที่จะสามารถเข้าเทียบท่าเป็นลำสุดท้ายค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พยายามที่จะ มีการ ทอดสมอเรือแล้วก็ เทียบฝั่งในตอนนี้ค่ะ โดยรอบเองก็จะมีการนำรถยนต์ค่ะเพื่อที่จะนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นลูกเรือทั้งแปดคนค่ะเข้ามาสอบสวนแล้วก็จะไปนำตัวไปฝากขังที่สภ.เมืองสงขลาค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มีทั้งในส่วนของหน่วยพิสูจน์หลักฐานค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมสอบสวนกลางจากตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าในขั้นตอนนี้นั้นอยากให้เจ้าหน้าอยากให้สื่อมวลชนร่วมสังเกตการด้วยค่ะเพื่อจะได้รับรู้ว่าภายในเรือนั้นจะมีปริมาณน้ำมันที่หลงเหลืออยู่เท่าไหร่เพราะว่าระหว่างนี้ค่ะก็มีการนำน้ำมันเถื่อนที่บรรทุกไว้ออกขายแล้วด้วยในช่วงที่ไปจอดพักแล้วก็พยายามดัดแปลงเรือที่ประเทศกัมพูชาค่ะ จะสังเกตว่า ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ค่อนข้างจะต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่มากทีเดียวค่ะท่ามกลางการติดตามของผู้สื่อข่าวแล้วก็มีประชาชนทั่วไปที่มารอคอยดูการปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยค่ะ
ลำลำละสองคนนะน้องไอ้ที่ลูกเรือ
เดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ลำในกับลำกลาง
ใกล้ๆกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ มีการยึดเรือเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนที่ค่ะก่อนที่จะเข้าไปให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าไปในเรือเพื่อที่จะตรวจสอบภายในค่ะ
ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดเรียกได้ว่า
ส่วน
ฟันไม่เลี้ยงเลยทีเดียว
ด้านในตอนนี้ก็มีทั้งลูกเรือแล้วก็มีในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลแล้วก็ควบคุมลูกเรือเข้ามาในพื้นที่ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการนำลูกเรือลงจากเรือแล้วก็ไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจน้ำค่ะซึ่งเดินออกไปห่างไปไม่ไกลค่ะซึ่งทางในส่วนของทีมสอบสวนกลางนั้นจะลงมาที่จะสอบสวนด้วยตัวเองค่ะก่อนที่จะมีการนำตัวฝากขังที่สภ.เมืองสงขลาต่อไปค่ะแล้วก็จะมีการนำตัวผู้ลูกเรือทั้งหมดนั้นขึ้นไปดำเนินคดีในพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ยังคง มีเฉพาะเรือกำไลเงินเท่านั้นนะคะที่มีการนำเข้ามาสู่ฝั่งค่ะณข้อสังเกตของเรือกำไลเงินค่ะมีการบอกว่ามีความพยายามในการดัดแปลงสีเรือเพื่อปรับเปลี่ยนรูปพรรณสันฐานค่ะเราจะเห็นว่าบริเวณกาบเรือนะคะตรงบริเวณนี้ก็จะมีร่องรอยของการทาสีที่ยังไม่แล้วเสร็จซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเกิดจากความรีบร้อนหลังจากที่ มีการติดตามจับกุม เพื่อติดตามเรือที่หายไปเหล่านี้ค่ะ ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นร่องรอยการทาสีแล้วก็พยายามดัดแปลงเรือค่ะบนเรือนี้ก็จะมีลูกเรือ ยังไม่มั่นใจนะคะว่าในเฉพาะเรือกำไลเงินนั้นจะมีลูกเรืออยู่ประมาณกี่คนค่ะแต่ว่าทั้งหมดก็ยังอยู่ระหว่างการควบคุมตัว ของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดอยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำก็จะมีการแถลงข่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังข้อมูลล่าสุดกันค่ะ
อ่า
อ่ะโอเค ได้ค่ะพี่
อ่าครับ ครับก็
ช่วยช่วยอธิบายหน่อย
อ้าวพร้อมนะครับ
สายมาหน่อยพี่ ถือสายมาพี่
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยครับว่า
เฮ้ยใครขึ้นทำงานขึ้นไปเลย
เรือลำเนี้ย
ฮ่าฮ่า
มันมีการดัดแปลงมากน้อยเพียงใดบริเวณไหนลองชี้ให้ดูหน่อยนะผู้การ
ครับ คือเรือลำนี้เนี่ยคือเรือกำไรเงินหรือซีฮอตนะครับ อ่าซึ่งเป็นเรือที่มีสภาพในการดัดแปลง เราจะเห็นได้ว่าเดิมเนี่ยนะครับ
ยังไงยังไงดัดแปลงยังไง
เดิมเนี่ยตัวเรือพื้นเป็นสีแดงนะครับแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ย ทาเพื่อเป็นสีเขียวนะครับไอ้ส่วนพื้นที่อยู่ข้างหน้าที่มีรอยทาเนี่ยเขาเป็นทารองพื้นนะครับทารองพื้นเพื่อจะทาสีเขียวต่อไปนะครับ ลำนี้เนี่ยเรือกำไรเงินหรือซีฮอตเนี่ยมีลูกเรือสามคนนะครับส่วนของกลางเนี่ยอยู่อ่าก็อยู่ อ่าอยู่ในแท้งนะครับอยู่ในแท้ง ทีนี้เนี่ยกระบวนการในวันนี้นะครับก็จะมีการดำเนินการโดย อ่าจะมีพิสูจน์หลักฐานนะครับกองพิสูจน์หลักฐานขึ้นทางผู้บังคับบัญชาทางท่านรองจรุนเกียรติกับผมเนี่ยจะไม่ได้ขึ้น จะเป็นพิสูจน์หลักฐานขึ้นนะครับเพื่อไปดูว่ามีลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ ของผู้ที่หลบหนีตรงกันกับผู้ที่หลบหนีไปหรือไม่นะครับจะได้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ย ได้อยู่ได้ใช้เรือลำนี้ในการหลบหนีไปนะครับแล้วการลักของกลางตรงนี้ไปนะครับ
ไอเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยน้ำมันมีไหมลองลองถามข้อมูลกับลูกเรือให้หน่อยดิว่าน้ำมันมันเหลือทอทอดไข่ได้ไหมเนี่ย
อยากดูสภาพเบื้องต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่
ลักษณะ ลักษณะมันเหมือนถูกเปิดใช่ไหม
เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเพื่อให้เพื่อให้ถูกต้องตรงกันเนี่ยพอครบเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทางพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจนะครับเพื่อให้ดูต้องตรงกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการจับกุมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีกล้อง
เดี๋ยวให้ครบสามคัน
body cam ทุกคนเพราะงั้นเนี่ยการขึ้นเรือเนี่ย สามารถดูได้ว่าระหว่างที่การเดินทางมาเนี่ยกับตอนที่อยู่เป็นยังไงนะครับแต่ว่าเพื่อความถูกต้องตรงกันเดี๋ยวผมจะให้พิสูจน์หลักฐานขึ้นไปนะครับไปรวบรวมหลักฐานทั้งหมดครับ
กายภาพเบื้องต้นเนี่ยกายภาพเบื้องต้นเนี่ยมันมีการดัดแปลงอะไรบ้างเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย
จะดูจากกายภาพตอนนี้มันมันเหมือนถูกเปิดถูกไหมฮะ
อันนี้ฮะอันนี้สีแต่ว่าถ้าเกิดว่าทาทั้งหมดเนี่ยสีก็จะเป็นสีเขียวนะครับต่างจากสภาพเดิมนะครับที่มี
กายภาพ แล้ว
ที่เป็นสีแดงถูกไหมฮะ
การ
จากเดิมเป็นอะไร
ใช่ฮะสีแดง
แล้วก็สีพื้นที่เป็นสีเทานี่ก็คือกำลังจะทาสีเขียว
คือเป็นเป็นพื้นเพื่อรอรองพื้นนะครับรองพื้น
เห็นบอกว่าอย่างเร่งรีบเลยเหรอฮะในการ
ก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเราเห็นสภาพถ้าเราเวลาเราทาสีเนี่ยก็ควรที่จะทาทั้งหมด ไม่ควรจะทาสีแล้วก็ เหลือไว้บางส่วนแบบนี้นะครับก็ควรจะทาให้เรียบร้อยนะครับ
ไอ้ไอ้สามคนลูกเรือที่ว่าเนี่ยมีใต้กงหรือมีกัปตันอยู่บนเรือไหม
เดี๋ยวผมต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับ จะเห็นว่าข้างในนะครับข้างในเนี่ยพื้นบางส่วนนะครับเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีเขียวความหมายก็คือว่ายังทาข้างในเนี่ยก็ยังทาไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าอาจจะเร่งรีบในการเดินทางออกมานะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นข้อพิสูจน์ว่ามีการ มีการไหวตัวแล้วก็พยายามหลบหนีมานะครับ เป็นสีแดงครับ ครับ
ท่านท่านรองครับ จากข้อมูลคือเรือลำนี้มีน้ำมันทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตร จากดูจากกายภาพหมายถึงว่าฝาถังน้ำมันมันเหมือนถูกเปิด
ครับ
อันนี้มันดูจะพร่องไปไหมฮะจากรายงานเบื้องต้น
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้เราเราก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวพอถอจะเป็นคนบอกเองว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับในส่วนของหายไปเนี่ยมันก็ตอนนี้หมายจับมันออกแล้วมันก็โดนข้อหารักทรัพย์ด้วยสามสี่สี่นะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวแล้วก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานนะครับ
สงสัยว่าตอนที่มันมีการซื้อขายกันที่ประเทศเขมรน่ะทำไมตำรวจเขมรหรือว่าทางการเขมรถึงไม่จับกุมมันตอนนั้นและทำไมจึงปล่อยให้มันเรือมันออกมาได้
คือคือเราก็ต้องบอกว่า พวกนี้นะเขาทำธุรกิจเรื่องนี้อยู่แล้ว นะครับเขาสามารถที่จะถ่ายเทน้ำมันเนี่ย โดยโดยที่มีมีคนมารับนะครับ นั้นก็ การที่เขารีบถ่ายน้ำมันเนี่ยแล้วก็รีบ เขาเรียกแปลงโฉม เรือเนี่ยให้เป็นลำใหม่ก็เพื่อที่จะเอาเรือเนี้ย ไปใช้ประกอบการอีกนะครับแต่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงหรือทาสีอยู่เนี่ยนะครับ ถูกกดดันจาก ตำรวจนะครับทั้งทาง ทางกัมพูชา นะครับก็เลย ต้องรีบหนีนะ นะแนวทางการสืบสวนต้องรีบหนีออกจากพื้นที่นะครับแล้วก็มา ถูกตำรวจน้ำเราที่ที่มาเลเซีย ที่ เขตเขตธุรกิจเฉพาะนะครับ นะครับมาจากเนี่ยเราถูกตำตำตำรวจเรา
ครับ
สืบสวนจับกุมได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพให้เห็นนะครับว่าช่วงเวลาที่มีการจับกุมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรากำลังดำเนินการอยู่
ได้ได้คุยกับผู้ต้องหามากน้อยเพียงใด
ยังไม่ได้คุยนะขอขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ว่าไปเราเราเราจะไม่ยุ่งในในเรือทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชุดสืบสวนของกองปราบเนี่ยจะเป็นคนดำเนินการนะครับ
ท่านรองครับจุดจุดที่จับกุมได้อยู่แถวเกาะโลซินไหมครับ
เออเขาผมผมไม่แน่ใจแล้วต้องถามผู้การ
ผู้การ
เอ่อ อ่าทั้งหมดเนี่ยเป็นคนไทยครับสามคนเนี่ยเป็นคนไทย แล้วก็ทั้งทั้งหมดอ่าทั้งหมดแปดคนเนี่ยเป็นคนไทยครับ ครับ
ส่วนที่หายไปนี่เป็นคนไทยไหมฮะ
ส่วนที่หายไปส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวรอรอให้มันชัดเจน
ครับ
รอรอรอให้ครบก่อนเดี๋ยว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 
วันนี้หน่อย เออรอรอ เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันมี
เดี๋ยว
ครับ
เหลือเปล่า
จับจับได้แถวไหนนะครับของของโซน
อ่าเก้าสิบอ่าเก้าสิบไมล์ทะเลนะครับห่างจากฝั่งห่างจากฝั่งนะครับ
แถวเกาะโลซินไหมครับท่านท่านผู้การ
ครับครับห่างจากฝั่งสงขลาเก้าสิบไมล์ทะเลครับ
เดี๋ยวรายละเอียดค่อยค่อย
อ๋อได้ได้รอรอก่อน
ครับครับ
นะเอาเอาเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อน
อ่าโอเค
เรือลำที่สองเข้าแล้วครับ
โอเค
อันนี้ขออนุญาตนอกรอบ
ค่ะและนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากทางในส่วนของ เจ้าหน้าที่ค่ะที่ทันทีที่เรือนั้นเดินทางมาถึงก็มีการเข้ามาลงพื้นที่ตรวจสอบไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็บอกเขาว่า จะให้ทางส่วนของหน่วยพิสูจน์หลักฐานลงภายภายในเรือก่อนเพื่อที่จะตรวจหา ดี เอ็น เอ แล้วก็ในส่วนหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ด้านหลังตอนนี้บรรยากาศล่าสุดมียังมีเรืออีกลำหนึ่งที่กำลังเดินทางเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะเชื่อว่าน่าจะเป็นเรือ เจ พี ค่ะ ซึ่งเป็น เรืออีกลำหนึ่งที่เป็นเรือของกลางที่หายไปค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะที่เราเห็น ใกล้ๆตรงนี้ก็คือเรือกำไลเงินค่ะจะเห็นได้ว่าพื้นพื้นเรือนั้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะเดิมทีนั้นเป็นสีเทาแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่า ลูกเรือแล้วก็ผู้ต้องหานั้นมีความเร่งรีบที่จะพยายามปรับเปลี่ยนและเพื่อที่จะหลบซ่อนการติดตามของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ตอนนี้ลูกเรือเนี่ยจาก สิบห้า คนเหลือกลับมาเพียงแค่ แปด คนเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ตลอดทั้งคืนนี้คาดว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการสอบสวนลูกเรือทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในคืนนี้ค่ะก่อนที่จะส่งตัวไปที่พื้นที่เกิดเหตุในวันพรุ่งนี้ก่อนช่วงเที่ยงค่ะแล้วหลังจากนี้ถ้ามีการตรวจสอบดำเนินการในส่วนของการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานเรียบร้อย ค่ะค่ะ
คุณพัสรานะคะเมื่อสักครู่นี้คุณพัสราได้รายงานถึงสถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณท่าเรือตำรวจน้ำสงขลาให้เราพอจะได้เห็นภาพกันนะคะขณะนี้ยังมีเรือของกลางทยอยเข้ามาจอดเทียบท่าแล้วก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะจากข้อมูลที่เราพอจะประมวลได้ค่ะคุณผู้ชมคุณเจษฎาอย่างเมื่อช่วงกลางวันนี้พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพก็บอกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่มีการจับเรือ
อืม ครับ
ก็ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของเรือ
ครับ
ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของน้ำมัน
อืม
จนเรือและน้ำมันของกลางหายออกไปจากสัตหีบจนถึงวันนี้นำกลับมาได้ก็ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของเรือและเจ้าของน้ำมันค่ะ
ซึ่งการดำเนินคดีหลังจากนี้ก็น่าจับตานะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่วันนี้ก็มีการถามถึงอักษรย่อหลายตัวเลยครับสำหรับคนที่จะต้องตรวจสอบและดำเนินคดีต่อไปนะครับโดยเฉพาะโจ้ปัตตานีที่มองว่าอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรือบรรทุกน้ำมันของกลางทั้งสามลำนะครับตอนนี้สามลำเนี่ยท่านผู้ชมเข้ามาแล้วสองลำนะครับลำแรกที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็คือ เรือกำไลเงินหรือว่า Sea Horse นะครับ Sea Horse เนี่ยตอนนี้มีการแปลงสภาพแต่ยังไม่เสร็จเนี่ยฮะที่กำลัง อินเสิร์ตอยู่ตรงนี้คือเรือกำไลเงินหรือว่า Sea Horse นะครับมีการทาสีตรงกาบเรือเป็นสีเขียวแล้วก็พื้นเรือเห็นไหมครับคือเดิมเนี่ยมันมีร่องรอยเป็นสีเทาอยู่ครับเป็นสีรองพื้นทาสียังไม่เสร็จแล้วก็ทาสีเขียวทับลงไป ส่วนนี่ครับอีกลำหนึ่งอันนี้ลำสุดท้ายครับเป็นลำที่มีรายงานที่บอกว่าเครื่องเสียนะครับชื่อว่าดาวรุ่งอันนี้เป็นเรือลำที่สามครับตามรายงานข่าวก็คือตอนที่ไปจับเนี่ยเรือทุกลำพยายามที่จะขับหนีแต่ว่าลำนี้หนีไม่ได้เพราะเครื่องเสียนะครับตอนนี้เท่ากับว่าเรือของกลางทั้งสามลำเนี่ยถูกนำมาจอดเทียบท่าที่ตำรวจน้ำสงขลาแล้วนะครับประเด็นที่หลายคนจับตาก็คือน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันเหลือเท่าไหร่มีร่องรอยว่าน้ำมันเนี่ยถูกพร่องออกไปแน่ๆและตำรวจก็ยืนยันนะครับว่ามีการนำน้ำมันบางส่วนบรรทุกแล้วก็ไปขายในกัมพูชาแล้ว สามแสนสามหมื่น ลิตรเนี่ยจะเหลืออยู่เท่าไหร่อันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันครับ เพราะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับถึงการดำเนินคดีหลังจากนี้เพราะน้ำมันเถื่อนก็ถือว่าเป็นของกลางในคดีนี้เหมือนกันเราพูดคุยเรื่องนี้กับอัยการนะครับซึ่งมองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ตำรวจไปยึดเรือทั้งสามลำมาก็น่าจะมีการทำบัญชีพยานหลักฐานต่างๆไว้ ก็ไม่น่าจะกระทบกับสำนวนคดีเพราะมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะซักถามเหมือนกันว่าจริงๆแล้วน้ำมันเหลือเท่าไหร่ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็อยากจะรอความชัดเจนซึ่งอาจจะมีการเปิดให้ผู้สื่อข่าวแล้วก็พอถอขึ้นไปตรวจพร้อมๆกันนะฮะเพื่อเป็นประจักษ์พยานและเราก็จะได้นำเสนอประเด็นนี้ต่อไปครับ
จากการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ข้อมูลในเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ามีความพยายามจงใจของกลุ่มผู้ต้องหาจะพาเรือและน้ำมันของกลางออกไปไกลถึงกัมพูชาเพื่อไปขายทั้งน้ำมันแล้วก็ขายทั้งเรือนะคะ
ครับ
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการเอาผิดที่แน่ๆมีการขายน้ำมันไปแล้วบางส่วนที่แน่ๆมีการดัดแปลงเรือเพื่อที่จะหลบเลี่ยงเพื่อที่จะหลบหนีส่วนจะมีใครเกี่ยวข้องบ้างตั้งแต่ที่เรือและน้ำมันของกลางหายไปจากท่าเรือในสัตหีบอยู่ระหว่างการติดตามและสืบสวนสอบสวนค่ะ
หลังจากนี้ครับถ้ามีความคืบหน้านะครับเราก็จะติดตามสถานการณ์ที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสงขลาต่อไปนะครับ